สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ สามทุ่มนิดๆนะครับของ วันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมจะพาท่านไปติดตามเที่ยวบินของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่กำลังเดินทาง ไป นครนิวยอร์กนะครับซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่อีกไม่กี่นาทีนะครับก็จะถึงสนามบิน ฮาเนดะที่ญี่ปุ่นนะครับเพื่อเติมเครื่องบินครับไปติดตามกันเลยครับ Flight Radar ยี่สิบสี่นะครับซึ่ง ผมกำลัง tracking ติดตามเที่ยวบิน แปดแปดสามสอง ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเดินทางไป จาก ประเทศไทยนะครับวันนี้ สี่โมงเย็น สิบหกนาฬิกานะครับ จะไปที่นครนิวยอร์กนะครับแต่ว่าเที่ยวบินก็จะบินตรงไปที่สนามบินทาเน ฮาเนดะของโตเกียวก่อนนะครับตอนนี้ เหลือเวลาอีกสามสิบสองนาทีนะครับหนึ่งร้อย เก้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ก็ เวลา ที่นู่นก็คือประมาณเที่ยงคืนนะครับประมาณเที่ยงคืน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะนี่คือเส้นทางการบินนะครับของท่านนายก ก็ผ่านจากประเทศไทยนะครับออกไปทางเวียดนามนะครับ ตัดมาที่ทางไต้หวันนี่ก็จะถึงแล้วนะครับผมก็พยายามหาเที่ยวบินมานะครับว่าเอ๊ะท่านนายกไปเที่ยวบินอะไร นะครับก็ท้ายที่สุดก็มาเจอนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนเดินทางนะครับ บรรยากาศก่อนเดินทางไปดูที่ คลังภาพ ของท่านนายกนะครับ นี่ฮะ ก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ take off จากสุวรรณภูมินะครับ นี่ครับอันนี้ก็ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะ คุณหมอชัยโฆษกนายกรัฐมนตรีนะครับ โฆษกรัฐบาล เรากลับมาที่ Flight Radar แล้วก็มาดูนะครับนี่ฮะ อันนี้คือ เที่ยวบินนะครับถ้าแฟนรายการอยากค้นมีสองทางนะครับคือแอปไฟ เว็บไซต์หรือแอป Flight Radar ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็พิมพ์ ที จี แปดแปดสามสอง นะครับ ที แปดแปดสามสอง เนี่ยผมค้นแล้วก็ในที่สุดก็มาต้องขอบคุณฐานเศรษฐกิจนะครับฐานเศรษฐกิจทำให้เรา ทราบนะครับว่า ท่านนายกเดินทางด้วยเครื่องบินอะไรเที่ยวบินไหนเนี่ยซึ่งมาเจอผมก็ได้เจอจากตรงนี้แหละครับ ก็เลยตัดสินใจทำคลิปให้แฟนรายการดูนะครับ การบินไทยจัด Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ขีดแปด Dreamliner นำบินนำนายกเศรษฐาประชุม UN วันนี้นะครับนี่ฮะ ซึ่งก็เดินทางคณะห้าสิบคนนะครับประชุม UN ที่นิวยอร์กนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบหก ครับจ้างเหมาลำการบินไทยแบบเจาะจงสามสิบล้านนะครับ ก็เครื่องบินลำนี้นะครับ ชื่อพระราชทานจตุรพักษ์พิมานนะครับเป็นอำเภอหนึ่ง ของในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอชื่อชื่อเพราะนะครับจตุรพักษ์พิมานภารกิจเที่ยวบินพิเศษ แปดแปดสามสองนำนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะห้าสิบคนไปประชุมใหญ่ ที่สสมัชชาแห่งสหประชาชาติครั้งที่เจ็ดสิบแปดนะครับ ก็นี่ครับเดินทางจากสุวรรณภูมิวันนี้เลย สิบหกนาฬิกา ไปยังจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับโดย เครื่องบินจะแวะพักเติมน้ำมันที่กรุงโตเกียวนะครับสนามบินฮาเนดะ เป็นจุดหมายแรก แล้วเดินทางบินไปยังวอชิงตันดีซี อ๋อไปวอชิงตันดีซีก่อนเหรอ ไปสนามบินนานาชาติวอชิงตันดัลเลสนายกรัฐมนตรีมีกำหนดถึงนิวยอร์ก ที่สหรัฐเช้ามืดวันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้า โอเคนะครับนี่คือ อ๋อนี่เป็นด้านในนะครับเป็นด้านในของเที่ยวบินไฟล์บินนี้ ก็ขอบคุณทาง ฐานเศรษฐกิจมากๆเลยนะครับ เราได้เห็นเที่ยวบินนี้แล้วก็ติดตามเดี๋ยวก็ เอ๊ะทำไมเขาไม่บินตรงเข้าไปที่ จอห์นเอฟเคนเนดีเลย เขาไปบินที่ วอชิงตันก่อนเหรอ โอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไงติดตาม ให้แฟนรายการต่อนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกยี่สิบสามนาทีก็จะบิน ตอนนี้ผ่านเกาะอะไรของญี่ปุ่นเนี่ยตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะบินลงที่ฮาเนดะแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับสวัสดีครับ